คะ เอาเห็นกาเห็นอะไรอีก เห็นคน เห็นต้นไม้ เห็นกิ่งไม้ เห็นดิน เอาละค่ะนิทานเรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นนิทานพื้นบ้านที่เขานำมาแกะสลักไว้ตรงบานหน้าต่าง ของพระอุโบสถวัดโพนั่นเองนะคะเรื่องตากับยายหรือยายกับ ตา นะคะยายกับตาเนี่ยมีอาชีพ ปลูกถั่วกับงา พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยก็บอกหลังสั่งหลานว่าให้มาเฝ้าคอยไล่อะไรคะ ไล่กานั่นเองไม่ให้กามากินถั่วงานะคะทีนี้ เจ้าหลานเนี่ยเป็นไงคะยังเป็นเด็กอยู่ ก็ ยังมีความ อยากจะสนุกก็เลยแอบหนีไปเล่น เกิดอะไรขึ้นทีนี้
กามากิน
อ้าวกามากินถั่วกับงาของ ตายายหมดเลยตายายกลับมาถึงเป็นไงคะ
ตี
ตามาตาก็ตียายมายายก็ เห็นไหมคะตามาตาตียายมายายก็ว่าอยู่นั่นแหละ ทำไมไม่ดูแลให้ดีปล่อยให้กา กินถั่วกินงาหมดเลยแล้ว ยังจำได้ไหมว่าถั่วกับงาเนี่ย กากินไปเท่าไหร่
เจ็ด
7อะไรเอ่ย7เมล็ด
เจ็ด
7ทนานโอ้เยอะไหมคะเดี๋ยวต้องถามคุณครูทรงสมรแล้วล่ะว่าทนานเนี่ยมีความจุเท่าไหร่7เมล็ด7ทนานยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตีหลานทำยังไงดีคะร้องไห้ ไปหาใคร ไปหานายพรานให้นายพรานมาทำอะไร
ยิงกา
ให้นายพรานมายิงกา นายพรานจ๋าช่วยหนูหน่อยไปยิงกาให้หนูทีเพราะว่ากามันกิน ถั่วงา7เมล็ด7ทนานอ้าวนายพรานตอบว่าไงคะ
ไม่ใช่โครงการอะไรของข้า
ไปเล่าให้นายพรานฟังนายพรานก็บอกว่า ไม่ใช่ธุระอะไรโครงการอะไรของข้าข้าไม่ยุ่งหรอก หลานทำไงทีนี้ ร้องไห้ไปหาใครอีก
หนู
ร้องไห้ไปหาหนู ร้องไห้ไปหาหนูแล้วไปบอกหนูว่าไง
ให้ช่วยกันใส่ธนูในป่า
ให้ไปช่วยกัดสายธนูของนายพรานให้หน่อยเพราะว่านายพรานไม่ช่วยไปยิง กาก็ไม่คืนอะไรให้ ถั่วกับงานั่นเองนะคะพอไปถึง หนูตอบว่ายังไง
ไม่ใช่
อะไรคะ ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของข้า ไม่สำเร็จอีกแล้วทีนี้ไปไหนต่อ
ไปหา
ไปหาใครดี ไปหาไฟเลยเหรอคะ ไปหาใครไปหาช้าง ไปหาแมวให้มาทำอะไร
กินหนู
ให้มากัดหนูเพื่อให้หนูไปกัดสายธนูนายพรานนายพรานจะได้ไปช่วยยิงกาแต่ แมวบอกว่ายังไง ไม่ใช่ธุระอะไรของข้านั่นเองทีนี้ ทำไงต่อ
ไปหาสุนัข
ทำไงต่อคะไปหาสุนัขหรือไปหาหมาไปให้หมาเพื่อ
กัดแมว
ไอ้กัดแมวแมวจะได้ไป กัดหนูหนูจะได้ไป
ก็ใส่ใน
สายธนูนายพรานนายพรานจะได้ไปยิง กานั่นเองแต่ หมาหรือสุนัขตอบว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของข้า อ้าวหมาไม่ยอมช่วยแล้วไปไหนต่อไปไหนต่อ ไปหาใครต่อคะ ไปหาใครต่อ ไปหาไม้ค้อนเอาหมายหาไม้ค้อนไปทำไม ให้มา ย้อนหัวหมาหรือตีหัวหมานั่นเองแต่ไม้ค้อนบอกว่ายังไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของข้าก็ไม่ช่วยอีกเมื่อไม่ช่วยอีกกรลักษ์จะช่วยดีไหมเนี่ย จะช่วยดีไหมคะ กรลักษ์จะทำยังไงดีไม้ค้อนก็ไม่ช่วย หลานร้องไห้ไปหา
ช่วย
ไฟ ใช่ไหม ไปหาไฟไปหาทำไม ให้มาไม่ไม้ค้อน ไม่ไม้ค้อนไม้ค้อนจะได้ไปตี หัวหมาหมาจะได้ไปกัดแมวแมวจะได้ไป
กัดหนู
กัดหนูหนูจะได้ไป
กัด
สายธนูของนายพรานนายพรานจะได้ไปช่วย ยิงกานั่นเองนะคะแต่ไม้ค้อนช่วยไหม
ไม่ช่วย
ไม้ค้อนไม่ช่วยไฟก็ไม่ช่วยทีนี้ มันไปหาใครอีกหลานไปหาใครไปหาน้ำเพื่อให้มาช่วยทำอะไรคะ ดับไฟ ไปหาไอ้ดับไฟไฟจะได้ไป ไม่ไม้ค้อนไม้ค้อนจะได้ไป
ย้อนหัว
ย้อนหัวหมาหมาจะได้ไป
กัดแมว
แมวจะได้ไป
กัดหนู
หนูจะได้ไป
กัด
นะคะทีนี้ น้ำก็ไม่ช่วย น้ำบอกไม่ใช่ธุระกงการอะไรของข้าทำไงดี
ไป
ไปหาใครคะ ไปหาตะลิ่ง
ตะลิงบอกอีกว่า
ตะลิ่งก็ไม่ช่วยทำไงต่อทำไงต่อ
ไป
ไปหา
ช้าง
ช้างคราวนี้ไปหาช้างเพื่อจะให้พังตะลิ่ง ช้างก็บอกว่าไม่ช่วย หลานร้องไห้
แมลง
สุดท้ายไปหา
วี
แมลงวีแมลงวีบอกว่าไงคะ
ฉันจะช่วยตมตาช้าง
เอาละถ้าอย่างนั้นฉันจะช่วยเองฉันจะช่วย
ตมตาช้าง
ตอมตาช้างนั่นเองนะคะช้างจะได้ไป
พังตะลิง
พังตะลิ่งตะลิ่งจะได้ไป
ทับน้ำดับไฟ
ทับน้ำน้ำจะได้ ไฟจะได้
ไม่
ไม้ค้อนไม้ค้อนจะได้
ย้อนหัวมา
ย้อนหัวหมาหมาจะได้
กัด
แมวจะได้
หนู
หนูจะได้
กระต่าย
นายพรานจะได้
ไปยังปลา
อ้าวพอแมลงหวี่ตกลงจะช่วยเท่านั้นเองเป็นไงคะ เป็นไง ช้างก็เริ่มกลัวแล้วเดี๋ยวแมลงหวี่มาตอมตาตาจะบอดก็รีบไปช่วย จะพังตลิ่งใช่ไหมคะ ตลิ่งก็ตกใจกลัวตลิ่งจะพังก็ไปจัดการน้ำน้ำก็กลัว ก็ไปทำไงคะจะไป
ดับ
ดับไฟไฟก็กลัวไฟก็เลยไป จะไหม้ไม้ค้อนไม้ค้อนก็กลัวไฟจะไหม้ก็เลยทำยังไง
ย้อนหัวหมา
ไปจะไปตีหัวหมาหมาก็เป็นไง
กัดแมว
รีบไปกัดแมวแมวก็จะได้ไป
กัดหนู
หนูก็จะได้
กระต่ายธนูใน
สายธนูของนายพรานนายพรานก็จะได้ไป
ยิงตา
ข่าวรู้ไปจนถึง กามันกลัวมากเลยมันเลยรีบ เอาอะไรมาคืนเอาอะไรมาคืน
ถั่ว
ถั่วกับงา7เมล็ด7ธนานั่นเองนะคะหลานก็เลยเอา ถั่วกับงานั้นมาคืนตากับยายยายก็เลยไม่ดุไม่ด่าแล้วก็ไม่ตีนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องราวที่อยู่ตรงบานหน้าต่าง ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพอ้าวจะให้ดูภาพที่อยู่ที่เป็นการแกะสลักไม้นะคะ นี่แหละค่ะ อ๋อไม่ใช่ขอโทษคุณครูเปิดผิด อันนี้เป็น หน้าต่างที่สลักนะคะ เริ่มเลือนหายไปเพราะฉะนั้นเด็กๆลองคอยไปดูนะคะดูอีกนิดนึง นี่คือภาพที่อยู่ตรงบานหน้าต่างนะคะ ที่แกะสลัก ทีนี้ เมื่อสักครู่นี้ให้ดูไปแล้วคราวนี้ถ้าคุณครูถามตัวละครในเรื่องตากับยายหรือยายกับตา ครูใส่ตัวละครมาให้บ้างแล้วมีอะไรบ้างคะ ไม้ค้อนแมวไฟทีนี้ที่เหลือเด็กๆต้องใส่เองได้ไหมคะ เพิ่มตัวละครให้คุณครูหน่อยมีตัวอะไรบ้างช้างอะไรอีก น้ำอะไรอีก สุนัข ตะลิง แมลงวี นายพราน หนู อะไรอีก แมวไฟ เรามาดูตัวละครแต่ละตัว เยอะไหมคะ เยอะไหมคะ เอาล่ะนี่คือตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในเรื่องนี้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูให้เด็กๆตอบคำถามจะตอบคำถามคุณครูได้ไหม คราวนี้เราจับใจความสำคัญของเรื่องได้แล้ว เรามาดู ยายมายายก็ด่าตามาตาก็ ตีนะคะ เราฟังแล้วเรามาตอบคำถามข้อที่หนึ่ง หลานไปขอความช่วยเหลือจากใครบ้าง นายพรานคนที่หนึ่ง หนู แมวหมา ไม้ค้อน ไฟ น้ำ ตะลิง ช้าง แมลงหวี่อ้าวได้มาแล้วนะคะต่อไปข้อต่อไป ตัวละคร มีใครบ้างเอาเพิ่มตัวละครมาเมื่อกี้เราได้คนช่วยมาแล้วเพิ่มตัวละครจากที่เหลือ ตากับยายแล้วก็หลานนั่นเองนะคะอ้าวต่อไป ใครมาช่วยหลานให้ได้ถั่วกับงาคืน อ้าวแมลงหวี่ค่ะข้อที่สี่ถ้านักเรียนเป็นหลานนักเรียนจะทำอย่างไรไม่ให้ถั่วกับงา หาย
ไปเล่น
ถ้าเป็นกรลักษณ์กรลักษณ์จะทำยังไงลูก
เฝ้าเอาไว้
กรลักษณ์ตอบคำถามคุณครูหน่อยหนึ่ง
เฝ้าเอาไว้
เฝ้าเอาไว้เฝ้ายังไงไปนั่งเฝ้าทีละต้นเลย ทำไงดีคะ เดินไปเดินมาไม่ให้กามันมากินถั่วกินงานั่นเองแล้วถ้าเป็นสมพงษ์ล่ะคะ สมพงษ์ทำไง ไม่ไปเล่นถ้าเป็น ณัฐพลณัฐพลทำยังไงลูก
ไม่ไปเล่น
ไม่ไปเล่น คนต่อไปค่ะ
ไม่ไปเล่นครับ
ไม่ไปเล่น
เฝ้าไว้
อะไรคะ
เฝ้าเอาไว้
เฝ้าทำยังไงล่ะลูก จ้องไว้ แล้วถ้าเกิดว่ากามันมาทำยังไงดี ทำไงดีคะถ้าเกิดกาลงมาจะจิกกินถั่วกับงาแล้วเนี่ย อ้าวถือไม้ไล่นั่นเองอ้าวข้อสุดท้าย ถ้าคนอื่นเดือดร้อนแล้วขอให้ช่วยนักเรียนจะตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้าหรือจะทำแบบอย่างแมลงหวี่
ทำแบบอย่างมะเร็งวี
จะช่วยทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่
และถ้าเกิดตอบว่าไม่ใช่กงการอะไรของข้าเป็นคำพูดที่ ทำร้ายจิตใจคนมาขอความช่วยเหลือไหม
ทำ
ทำร้ายจิตใจเขานั่นเองเพราะฉะนั้นอะไรที่เราพอจะช่วยเหลือได้เราก็ควรจะ ช่วยนั่นเองนะคะนี่คือเรื่องราวจาก นิทานที่อยู่ตรงบานหน้าต่างวัดโพแล้วพรุ่งนี้คุณครูจะนำเรื่องของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพมาเล่าต่อให้ฟังนะคะวันนี้การบ้าน เอาตัวละครทั้งหมดใส่ให้คุณครูดีไหมคะ หาตัวละครที่อยู่ในเรื่องยายกับตามาให้คุณครูใส่เป็นแผนภาพโครงเรื่องมานะคะไม่ต้องเล่าคุณครูขอแค่ตัวละครเฉยๆนะคะแล้วก็วาดภาพประกอบมาให้คุณครูด้วยได้ไหม
ได้
นะคะวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ กับเรื่องราวของยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ